M A U S M O I N Mausmoin Deutsch lernen.
สวัสดีค่ะ ครูซิรินจาก mausmoin dot com กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ครูก็นำข่าวประจำวันนะคะ มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนภาษาเยอรมันไปด้วย แล้วก็เข้าใจบริบทสังคมในประเทศเยอรมันไปด้วยนะคะ ซึ่งข่าวในวันนี้เนี่ยเอามาจาก tagesschau punkt de ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านข่าวเต็มๆนะคะ ก็เข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ที่วงเอาไว้ได้เลยนะคะ เข้าไปก็จะเจอหน้าคุณนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมันนะคะ คุณแองเกลาแมร์เคลนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยข่าวค่อนข้างยาวค่ะ แต่ว่าครูอยากจะเล่าให้มันกระชับ แล้วก็อยากจะเน้นที่การเรียนภาษาเยอรมันของทุกคนมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าไปที่เนื้อหาหลักๆ ก็แล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้จะเรียนยาวมากนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็อยากจะติดตามยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็กดไลค์ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เอาไว้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเจอกันบ่อยๆ กับข่าวเยอรมันนะคะ ซึ่งถ้าผลตอบรับดีนะคะ เราก็จะเรียนกันไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็กดคอมเมนต์กดติดตามมาได้นะคะ ว่าชอบหรือเปล่านะคะ และก่อนที่เราจะมาเริ่มอ่านข่าวกันนะคะ ก็แจ้งไว้ก่อนเลยว่าข่าวเนี่ยจะอยู่ในระดับ b1 b2 ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจได้นะคะ หรือว่าคำศัพท์มันยากเหลือเกิน หรือว่าลักษณะการเรียงประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่พอจะเข้าใจแล้วเนี่ยลองดูประโยคตามไปด้วยนะคะ ส่วนคนที่เพิ่งเริ่มเรียนนะคะ ก็ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตกใจอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในข่าวกันก่อนเลยนะคะ เวลาอ่านข่าวเนี่ยเราจะเจอตัวใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนหัวข้อข่าวนะคะ ถ้าเกิดเราอ่านตรงนี้พอเข้าใจนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจข่าวว่ามันน่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า Eine Pandemie kennt keine Feiertage ตรงนี้บอกว่า Pandemie นะนะคะ โรคระบาดเนี่ยเขาไม่รู้จักวันหยุดนะคะ เหมือนวันหยุดราชการอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน kennt เนี่ยคือแปลว่ารู้จักมาจาก verb kennen นะคะส่วนข้างบนนะคะ ทุกคนน่าจะพอเจอบ่อยๆแล้วก็คือ โคโรนา Krise นั่นคือวิกฤตโคโรนาที่ไหนคะ in Deutschland ในประเทศเยอรมันนะคะ Stand ก็คือของวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นข่าวของวันที่หนึ่งเมษายนปี สองพันยี่สิบ นี่เองค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูตัวเข้มๆกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสรุปของข่าวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แบบไม่แน่ใจว่าฉันควรจะอ่านข่าวนี้ต่อหรือเปล่านะคะ ให้มาดูตรงบรรทัดเข้มๆนี้ก่อนนะคะ เป็นบทสรุปเลย ถ้าเกิดน่าสนใจค่อยไปอ่านเนื้อหาต่อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะอ่านได้เนื้อหาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในประโยคแรกกันนะคะ เขาบอกว่า Die Menschen in Deutschland sollen über Ostern wegen der Corona-Pandemie auf Reisen und Besuche verzichten. ขอแค่ประโยคแรกก่อนนะคะ ก็คงจะทำให้เพื่อนๆแบบตกใจว่ามันยาวจังเลยนะคะ เจอประโยคยาวๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ อันดับแรกให้หา ประธานกับ verb ให้เจอก่อนนะคะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะ ประธานของเราส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างหน้าเนอะอ่า ประโยคนี้เผอิญอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะคะ Die Menschen in Deutschland นะคะ Menschen แปลว่าผู้คนนะคะ ในประเทศไหนคะ ในเยอรมันนะคะ คราวนี้หา verb ค่ะ verb มีอยู่ สอง ตัว อยู่ตำแหน่งที่ สอง ก็คือ sollen แล้วก็จะต้องตามด้วย verb หลักของเราก็คือ verzichten นะคะ แปลว่าละ ไม่ทำอย่างเงี้ยนะคะ พอบอกว่าไม่ทำเนี่ยเราก็ต้องตามด้วยอีกคำหนึ่งค่ะ ก็คือคำว่า auf แปลว่าไม่ทำอะไรนะคะ แล้วเราตามด้วยสิ่งที่ไม่ทำนะคะ นั่นคือ Reisen กับ Besuche นะคะ Reisen ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวใช่ไหม Besuche ก็คือการไปเยี่ยมเยียนคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คนในเยอรมันนะคะ ไม่ควรที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมเยียนคนอื่น ช่วงไหนนะคะ ค่อยมาอยู่ตรงกลางประโยคนั่นก็คือ über Ostern ช่วงทั้ง Ostern เลยนะคะ ก็คือทางอีสเตอร์เลยนะคะ เพราะอะไรคะ wegen der Corona-Pandemie เพราะว่ามีเรื่องของโรคระบาดโคโรนานะคะ ตรงนี้เลยขอกรุณาว่าอย่าทำนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปกันนะคะ Kanzlerin Merkel und die Ministerpräsidenten verlängerten die Ausgangsbeschränkungen bis zum neunzehnten April. Kanzlerin นะคะ เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็คือนายกรัฐมนตรี ส่วนนามสกุลแมร์เคลนะคะ ก็จะใช้นามสกุลของคุณอังเกลาแมร์เคลมาใส่นะคะ และนะคะ und die Ministerpräsidenten นั่นก็คือประธานรัฐทั้ง สิบหก รัฐของเยอรมันเนี่ยนะคะ เขามาประชุมกันใช่ไหม แล้วก็บอกว่าผลสรุปออกมาว่า verlängerten ก็คือยืดระยะเวลานะคะ die Ausgangsbeschränkungen Ausgangs ตรงนี้มีสองคำเชื่อมกันอยู่นะคะ ก็คือ Beschränkungen แปลว่าจำกัดใช่ไหม Ausgang แปลว่าออกจากบ้านหรือว่าไปที่สาธารณะเนี่ยนะคะ ยืดระยะเวลาการจำกัดการออกไปนอกบ้านจนถึงเมื่อไหร่คะ วันที่ สิบเก้า เมษาเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าตอนนู้นเขาบอกแค่ว่าขอแค่ สอง อาทิตย์พอนะคะ ก็ถึงประมาณต้นเมษา แต่ว่าตอนนี้คือเห็นว่าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยจะขอยืดระยะเวลาจำกัดเสรีภาพของเราในการออกไปข้างนอกเนี่ยถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนเลย เห็นไหมคะว่าอ่านแค่หัวข้อตรงนี้เนี่ย ก็จะรู้เรื่องไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเนื้อหาข่าวกันดูค่ะ มาดูที่หัวข้อต่อไปกันนะคะ เขาพูดถึงว่า Ein anderes Osterfest als normal นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดย่อๆให้ฟังเลยก็คือการเลี้ยงฉลองช่วงอีสเตอร์ของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปสำหรับปีนี้นะคะ เป็นที่รู้กันว่าปกติอีสเตอร์เนี่ยเป็นช่วงเวลาของครอบครัวนึกถึงช่วงสงกรานต์ของบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ คนก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็หาไข่กินกระต่ายอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้ค่ะมันก็จะเปลี่ยนไปก็คือขอให้อย่าเพิ่งเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมญาติกันนะคะ คราวนี้เป้าหมายคืออะไรนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ Das Ziel bleibe die Ausbreitung des Coronavirus zu verlangsamen ก็คือเขาบอกว่าเป้าหมายที่เราต้องทำแบบนี้ค่ะ มันก็คือการที่จะ verlangsamen ทำให้มันช้าลงเนี่ยนะคะ มาจาก langsam เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครจำได้ Ausbreitung คือการกระจายนะคะ ของอะไรนะคะ ก็คือของโคโรนาไวรัสค่ะ ก็คือการกระจายของไวรัสโคโรนานั่นเอง ที่ต้องทำให้ทุกคนเนี่ยกรุณาอย่าเดินทางหรือว่าไปเที่ยวกันหรือเกาะกลุ่มกัน ก็เพราะว่าอยากที่จะทำให้ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันกระจายช้าลงนะ คราวนี้ในเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือบอกว่า wir wollen eine Überforderung vermeiden อันนี้ก็บอกว่าในเครื่องหมายคำพูดนะคะ แสดงว่าคุณแมร์เคลเป็นคนพูดนะคะ บอกว่าเราต้องการที่จะลดงานที่มัน overload นะคะ ของใครเดาได้ไหมคะ ก็คือของทางแพทย์และพยาบาลนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคตรงนี้นะคะ บอกว่า Behandlung schwerer Covid neunzehn Fälle auf der Intensivstation liege im Durchschnitt bei deutlich über zwei Wochen und dauere damit länger als erwartet. ยาวมากอีกแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องหาประธานกับ verb ก่อนนะคะ Die Behandlung นะคะ การรักษานะคะ รักษาใครตามด้วยตรงนี้ Genitiv นะคะ บอกว่าผู้ป่วยเคสโควิด สิบเก้า ที่เป็นหนักนะคะ อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่แผนก Intensive Station นะคะ ก็คือแผนกที่ดูแลผู้ป่วยหนักนะคะ บอกว่า liege นี่คือ verb ค่ะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ im Durchschnitt โดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณเกิน สอง สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นนะคะ dauere นะคะ นี่ก็คือใช้เวลามากกว่าที่คาดไว้ค่ะ länger als erwartet นะคะ verb erwartet ก็คือ erwarten แปลว่าคาดหวังเอาไว้ คาดคิดเอาไว้นะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายในวันนี้ของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยออกนอกบ้านนะคะ ดูว่าให้ใส่หรือไม่ให้ใส่คะ Keine Pflicht für Schutzmasken หัวข้อบอกว่าไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ใช่หน้าที่ที่ทุกคนจะต้องใส่ออกจากบ้านนะคะสำหรับอะไร Schutzmasken ก็คือหน้ากากอนามัยนั่นเองนะคะ มาดูประโยคกันนะคะ Die Kanzlerin und die Ministerpräsidenten sprachen in der Telefonkonferenz auch über die Lage in Pflegeheimen und Behinderteneinrichtungen. ตรงนี้เจอประธานใช่ไหมคะ ประธานอยู่ข้างหน้าอีกแล้วค่ะ Die Kanzlerinnen und die Ministerpräsidenten เหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดนี้คือที่เขาเขียนข่าวมาก็คือเป็นการประชุมทางโทรศัพท์ของคุณแองเกลาเมเคิลแล้วก็ประธานรัฐทั้งหมด สิบหก รัฐเนี่ยนะคะ ที่ได้คุยกันผ่าน Telefonkonferenz นะคะ โทรศัพท์กันค่ะ เกี่ยวกับ อันนี้ก็คือสถานการณ์หรือสภาพณปัจจุบันของที่ไหนคะ Pflegeheimen ก็คือสถานที่ดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแค่ช่วงกลางวันหรือว่าอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ Einrichtungen นี่ก็คือเหมือนเป็นตึก เหมือนเป็นสถานที่หรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับดูแล Behinderten ก็คือคนพิการนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Deren Bewohner müssten besonders geschützt werden, sagte Merkel. Deren ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในสถานที่ต่างๆ เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปสองที่เนี่ยนะคะ จะต้องได้รับการป้องกันเป็นพิเศษนะคะ besonders geschützt ตรงนี้ก็คือป้องกันนะคะ ใครกล่าวไว้คะก็คือคุณแมร์เคลกล่าวเอาไว้นั่นเองค่ะ Es werde intensiv daran gearbeitet, für diese Einrichtungen medizinische Masken zu besorgen นะคะ อันนี้คุณแมร์เคลยืนยันเลยนะคะว่าเขาจะตั้งใจทำงานเต็มที่เลยนะคะ จัดการเรื่องนี้นะคะ เรื่องไหนนะคะ daran ตัวนี้คือเรื่องไหนก็คือตรงนี้ค่ะ besorgen จัดหาจัดหาอะไรนะคะ ก็คือหาหน้ากากที่ใช้ทางการแพทย์นะคะ medizinische Masken สำหรับที่ไหนนะคะ ก็คือ für แล้วก็ diese Einrichtungen นะคะ ก็คืออาคารที่ต่างๆที่ต้องดูแลคนป่วยนะคะ หรือว่าดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าดูแลผู้พิการนะคะ ก็จะจัดหาหน้ากากให้เป็นพิเศษนะคะ ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้หน้ากากก็ขาดแคลนกันใช่ไหมคะสำหรับคนธรรมดาเขาก็เลยยังประกาศอยู่ว่ายังไม่ใช่หน้าที่นะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาหน้ากากอนามัยใส่กันยากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สรุปกันเล็กน้อยวันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับ